วิธีเชื่อมต่อคีย์บอร์ดยอดฮิตอย่าง Dekay Galaxy100 ทำยังไง ไปดูกันค่ะ วิธีแรกคือการเชื่อมต่อแบบต่อสายนะคะ ง่ายๆเลยก็คือว่าเราแค่สลับสวิตช์ตรงคีย์บอร์ดด้านบนนะคะ ให้ไปอยู่ที่ตรงกลาง จากนั้นก็เอาสาย Type C เรามาเสียบปุ๊บเนี่ยใช้งานได้เลย วิธีที่ 2 การเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะคะ ง่ายๆเหมือนเดิมเลยก็คือว่าให้เราสลับสวิตช์ไปที่คำว่าบลูทูธทางด้านซ้ายนะคะ เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ3อุปกรณ์พร้อมกันได้นะ อุปกรณ์ที่ 1 จะเป็น Q อุปกรณ์ที่ 2 เป็น W นะ อุปกรณ์ที่ 3 ก็เป็นตัว E นะคะ ถ้าเราจะเชื่อมต่ออุปกรณ์แรกที่ตัว Q นะคะ เราก็กด FN แล้วก็ Q ค้างไว้ 5 วิ ย้ำนะคะ ต้องค้างแบบนี้ไว้ 5 วิ 2 มือไฟดาวตกเนี่ยก็จะกระพริบสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ
ตัว
เป็นการส่งสัญญาณว่ากำลัง pairing กับอุปกรณ์หนึ่งอยู่ทีนี้เราก็ไปดูที่โทรศัพท์เรานะคะ มันจะขึ้นบลูทูธแบบนี้แล้วเราก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติ โน้ตไว้นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อบลูทูธทั้ง 3 อุปกรณ์คือ Q W และ E แล้วเนี่ย เราต้องการสลับการใช้งานง่าย ๆ เลย เราแค่กดฟังก์ชัน พร้อมกับตัว Q W หรือ E แบบไม่ต้องค้าง 5 วินะคะ จะเป็นการสลับอุปกรณ์แบบรวดเร็วใช้งานได้พร้อมกัน 3 อุปกรณ์เลยนะคะ วิธีที่ 3 คือการต่อด้วย Wireless 2.4G นะคะ ง่ายๆเหมือนเดิมคือปรับสวิตช์ไปที่โหมด Wireless ทางด้านขวานะคะ จากนั้นให้เรากด FN บวก R ค้างประมาณ 5 วินะคะ เราก็จะเห็นว่าตรงดาวตกเนี่ยจะกระพริบสีเหลืองแบบไวๆแบบนี้นะคะ ในขณะนี้เนี่ยก็ให้เราเอา USB dongle เนี่ยไปเสียบที่คอมหรือโน้ตบุ๊กของเรา ก็จะใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ โน้ตไว้นิดนึงนะคะ ในตอนที่เราใช้งานเนี่ย ถ้าเราเห็นว่าตัว FN เนี่ยมันมีไฟแดงๆขึ้นมานะ ไม่ต้องตกใจมันแปลว่าแบตเตอรี่เรากำลังจะหมด ให้เราทำการชาร์จแบตก่อนนะคะ โดยการให้เราเนี่ยเอา Type C เนี่ยเสียบเข้าไปที่คีย์บอร์ดแล้วก็ปรับสวิตช์ไปที่ตรงกลางจะเป็นการชาร์จแบต ซึ่งถ้ายังมีสีแดงแบบนี้อยู่เนี่ยแปลว่ายังแบตไม่เต็มนะคะ แต่ว่าถ้าแบตเต็มแล้วเนี่ยไฟสีแดงจะหายไป